หมาอยู่ตรงน้ำไหลเลย
เอาครับ ขุนแผนเมืองยาโมครับ ไอ้อย่างน่าสังทองสังทอง สังทองเมืองโคราช เอา
เอาเนอะ เอาแบบว่าเอาแบบรูปเพื่อไปคลิป
เอาแบบรูปไหม ไหนเอาไหน
นี่เอาลงนี่ไหม
อันนี้เอาเอาออกมาจากน้ำไหลนี่
โอ้ยให้มันตึง
โอ้ยโอ้ยไปกันเร็วยอมไหม
น้ำมันไหลเนาะ
ป่ามันดึง เอาเบิ้งครับ พานแห่งเมืองโคราช
บอกเร็ว นี่นะ กล้องเลยดิ
นี่มันอยู่ในน้ำนี่แหละ แสดงว่าน้ำมันลงมาแห้งเลยมันเอาหินลงมาคลองนี่แต่กี้มันเป็นแอ่งไว้พุ่นละพูนแอ่งไปหอดพุ่น
ขาขวาขาขวา
จูนี่ตัวไปตาหมุดดี
ขาขวาอยู่
เอาสิมีจักโตบ่
อืม
อันนี้มีอยู่นั่นขาวๆขึ้นมานั่น
เลย เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตรงนี้
ไปช่อยยังวะ
ไม่เด็กตัว
เดียวหลุดแล้ว
เอานี่นี่เอาช่องนี้นี่
ปลามันหนีลงเลย
เอาไหมเอาไหมแก้มือแก้มือ
ว่าปลามันอยู่ฝั่งนู้นเขา
มาแก้มือนี่ นั่นนี่ป่าใช่ป่ะ นั่นนี่
งูมีปลาแกเลย
นี่ได้ป่านี่ แลนอยู่นี่
เห็นแต่หลังเลยนี่
คนมาท่านจับแหมาเลยเนาะ นั่นดิ
ดึกลูกแหใส่หัวเลย นี่ บวงไอ้ปุ๊บเลย นี่นี่ นี่อยู่นี่น้ำโตป่ะ นี่บอกยังไงเลย
นี่บวกเลิกๆนี่ก็ได้ดอก
ก็บอก บอกถุงหน่อยมาคั่วแบบนั้น แค่เอาตัวเนื้อตัวหลัง
กับขั้วที่เราขั้วใส่ถุงนี่ไป
เข้าใจแล้วนะ
เออขั้วใส่สอบปุ๋ยไป
แตกแล้วเนาะ
เอาไปบ้านกับล่างล่างล่างเอาเลย
ไหน
แบบเดียวเลย
เอาไหน
นี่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  นี่นี่นี่มันอยู่นี่นี่ตัว
ไหน
นี่ตัวมันอยู่นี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 ่เราต้องไงไหม บ้านหนึ่งอ้อมหนึ่งยุดนี่ อ่ะ โอ้ยป่าเขาเสียคุณน่ะ
บุญป่าแลนนะบุญป่าแลนนี่ได้โตนะ
เออน่ะตัวนี้ไงคุณ
นี่มันแลนนี่นี่มันแลนเขายานี่
โอ้นี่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 ลึกลึกไปแหเลยโอ้ยเดี๋ยวบอกไงเลยนี่
นี่นี่เดี๋ยวนี่มันแลนเขายานี่ นี่นี่นี่ โดดลงไปเอามีซับมัน
นี่นี่
ของเรามีนะไป
นี่เห็นมั้ยเนี่ยตัวปลาไหนเห็นมั้ยเนี่ยนี่นี่บอกไงเลยโอ้ยบอกอ้วนนะอุ๊กเลย
เออนี่นี่โต๊ะปลานี่ นี่โต๊ะปลานี่ไหม
ไปดู ว่าละ
นะคุบไปนั่นน่ะ
ว่าวันนึงวันแตกบ่
โอ้ย
แตกก็บานเรียกวะ มาลงมา บานเทียมน่ะ
เดี๋ยวเตี้ยนหุ่นแม่น้ำโขง
เออ
มันกินเด็ก
ดินเล็กดิ
เดี๋ยวจะฝ่าดึง
เดี๋ยว
มุด
หนาคนนี่มากในห่วงต่อห้อง
ไหนไปใส่น้ำ
ไปเลยไปนะ ไปเนื้ออย่างนี้
โอ้มาไม่คือแล้วมั้ง
<laughs> บ่มียักโตเลย
ว้ามาได้ตัวใหญ่เนี่ย
แผลแรก แผลแผลที่หนึ่งยังพอว่านะแผลสองไม่ได้
เอาเจอแม่น้ำมูลแล้ว
เส้นแม่น้ำโขง
โอ้แม่น้ำโขงบ่
อ้าวบังบังบังอยากอยากบัง หลายคนอยู่ได้เลย
แม่น้ำโขงหรือแม่โขง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมถือใน
ดึงไปปากันเยอะ
เออเอา
ไปแล้วไป
เอา เอออันนี้คืออยู่เสี้ยนแม่โขงคืออยู่
โอ้เนาะ โอ้แม่ไหนเนี่ยมีสวน
ไม่ต้องล่าง
โอ้ยมุดว่ะโอ้ยเส้นงงเส้นงง ผมดีเลยเงี้ย แกกลางตัวเงี้ยไป
เดี๋ยวบอกพี่นั่นเลยนั่นงานละ
เออ
มาเยือนแผล โอ้ยไหนมันมุด
ตะกี้
ไม่แห่
ตะกี้ผมมีหินเลยเนาะ
แมน
หินไม่มีเลยเนาะ
มามุดอย่าง
น้ำมันมาแห้งแล้วมันเอาหินลงมานำถมเหลือแอ่งหน่อยๆนึง
ปกติใส่ผ้าเลย
เราเจอของอะไรเนี่ย ไม่ นี่มันมุดมันดังเลย ลงเดียวด้วยป่าแล้ว
ใช่น้ำมันมาแรงปลามันลงไปหมดแล้วบ่
แต่ว่าหมอคุณเอาไม่ได้ดอก เอาเด็ดเต็มไปพลาด นี่วะ
ได้ยินคำนี้อันผ่านจูกับว่าสำบายใจดอกกูนะ
คนฝันนี่ก็เกลียดเลย ไปเลยขึ้นมาเดี๋ยวที่ถีดแล้ว
ไปไหน
เจอรองเท้า
ฮะ อิหยัง ปลาข้างบ่ โอ้ย
พักก่อนครับ
ปลาคอน เอา ทางนั้นยางไปยางมาเห็นหอดปลาคอนบ่เนี่ย อี แจ็คโต
เอาขวานเอาขวาน
เอ้ยปลาคอน
บ่ตายดอก
นั่น
เอาเอามันขึ้นมานั่น
ตัวนี้เอาดินี่ไปทำนี่เออ
คุณน่ะ ปลาโท
โอ้ก็ต้องวานเฮียอยากมา เอาแต่ซุ่มบ่ตายล่ะซุ่มตายบ่ต้องเอาดอก
ปลาโท
บ่ตายดิ ตัวตัวหน่อยปล่อยมันตัวหน่อยเข้ามาเอาดอก
ไหลไหลไหล
โอ้ยปลาไหลแมนปลาไหลดีบ่ล่ะ
แม่นบ่เอ้ยปลาไหลอีดีวะ
บ่
เออเอาเอาไม่ได้ไม่ได้
เอา
โอ้ย
มันกอดดิ
เอออะไรตัวนี้แม่
เอามีหอดปลาไหลเอา
เดี๋ยวเอาไปผัดไหมฮะ
โอ้ตัวนี้หน่อยนึงดิ
ทำ
ตัวนั้นตัวตัวใหญ่ตายบ่ปะนิ่นน่ะ ต้องเอาดอกขึ้นตาย เอาอยู่ว่านี่
เอาไปปล่อยตัวเอามันลงไปลงน้ำใหญ่พุ่นคันบ่เอามัน
ไม่มาหาปลามากินแต่ปลาก่อนนี่บ่วะ
เนี่ย อืม
เรื่องก่อน
ตัวหน่อย
เอาเลย ไว้เดือนเดียว
ผมบ่พอดอกหน่อยหมด
เอาไปเดือนเดียว
เออเอาไปเล่าเล่ามันเฮ็ดอยู่
เอาแต่ว่า
ผ่านจัว
ตัวตัวตายบ่ต้องเอาเด้อตัวตัวเป็น
เฮ้ย
หยัง
อะไร
เอาโอ้อยาก
เอารถพี่จัวเอามัน เอามันไปขวเลย
อืม
อะไร
จับอะไรมัน มาจับด้วย
โอ้นั่น
จับบ่เปลี่ยนเอามีดฟันเหนียว
เออ
เออมามา
นี่ตบหัวมันน่ะ
มีดฟันแม่ตัว
อะไรอ่ะ อะไร
ปลาไหล
ปลาไหลแน่
อยู่นี่
แห้งนี่อะไร
ฮะ
เอ้ยพ่อขัวพอดีเลย ขัวจำน้ำเอา
บ่เอาสันมันฟันได้
เรือมาเนี่ย
ใช่แล้วเอาอย่างเถอะเนาะ
มันนี่สั่นหมดเลย
มันมุดทำบ่
แดงเกี่ยวมานั่งจับให้มา เกี่ยวมานั่งจับให้
มันเคลียร์มาไม่ได้นี่แหละว่ะ
มันก็ไต่นี้ก่อนแล้ว ยังมาไต่
นายลบเลย
เอ๊ะบอลไปจับลูกเอา ดู
ไหลแบบนี้จับ
อะไรก็ปลาไหลเลยเนาะ นั่นแล้ว อันนี้หน่อยว่าหันรถ
เอาสิได้เห็นบ่เนาะปลาไหลนี่ใส่โอ้โหปลาไหล เอา ไปไปเบิ้ง ไปเบิ้งแหบ่นี่
หาบ้านแหงยากผมปลาขวดต้องขังฟังกันแล้ว
โต ตัวไปแล้ว เป็นตัว แล้วตัวนึงแก
ไป
แล้วบางทีเราบักหลังร้อยอ่ะ จำน้ำเลยอยู่
เอา
ดูไปวันเอาไหม
เต้นไปเต้นมาลงน้ำซะเด้อว่ะ
ไอ้น้าบอกกูดำแทบตาย
ไปทำหนักไปฟังคุณที่พอเพียงคือบ่มีป่า
เอาแล้วไอ้บ้านเนี่ย
ฉีกจอมเลยใส่ตัวเดียวว่าซั่นบาทนี่
ปลาคอนจะไรก็